ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ครบ1เดือนนะครับสำหรับ การ เลี้ยงปลานิลในระบบไฮบริดก็คือระบบน้ำวนแล้วก็ร่วมกับระบบไบโอฟลอกนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำ การให้อาหารปลาครบ1เดือนแล้วก็เราจะมีการสุ่มปลาด้วยเราไปดูกันดีกว่าว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำและเราจะเปลี่ยนน้ำในส่วนไหน ไปดูกันครับนี่คือถังตกตะกอนนะนี่ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงหลักนะครับอันนี้เป็นถังตกตะกอนทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำครับเราไปดูกันดีกว่าอันนี้ถังใบแรกนะครับถังใบแรกเนี่ย90 ลิตรนะครับนี่คือสภาพน้ำที่ผ่านไป1สัปดาห์นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เราเปลี่ยนแล้ว อันนี้คือสภาพน้ำที่ผ่านไป1สัปดาห์ นี่คือขี้ปลาครับ จะสังเกตว่าทำไมเราต้องเจาะรูทางออกของถังให้ดูนะ ต่ำกว่าขอบเนี่ยนะต่ำกว่ากรอบเนี่ยประมาณ10เซน10เซนนิดๆเพราะนี่ฮะ พอมันผ่านไปปุ๊บพวกตะกอนขี้ปลาอะไรต่างๆนี่มันจะลอย เพราะถ้าสมมุติว่าท่อเราเจาะอยู่บนสุดเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะเข้าไปในท่อแล้วก็ไปยังถังตัดไป วันนี้ เราจะเปลี่ยนถังนี้นะฮะเรามาดูถังที่2โอ้โห ขี้ปลาเยอะมากครับอันนี้ ถังนี้เนี่ยอายุ2สัปดาห์น้ำอายุ2สัปดาห์ ถังนี้ถังแรกน้ำอายุ1สัปดาห์นะครับเพราะว่าถังแรกเนี่ยตะกอนจะเยอะถังที่2ตะกอนก็เยอะเหมือนกันเราดูถังที่3ครับ อุ้ย ถังที่3ตะกอนน้อยสุดวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนถังที่3ถังที่3เราจะเปลี่ยนสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะเปลี่ยนแค่2ถังนะถังที่1นะถังที่1กับถังที่2เราจะเปลี่ยนน้ำเพราะฉะนั้นถังนี้90ลิตรนะถังนี้90ลิตรถังนู้นอีกประมาณ60ลิตรก็150ลิตรเราจะเปลี่ยนน้ำแค่150ลิตรเราเลี้ยงน้ำในบ่อหลักนี่ประมาณ น้ำประมาณ1ตันก็คือประมาณสัก 1,000 ลิตรนะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่150ลิตรก็ตกประมาณ 15% เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำในถังนะครับโดยการ อุดท่อนี่เรามีอุปกรณ์ในการอุดท่อไม่ให้น้ำจากบ่อหลักเข้ามา ในส่วนของตัวถังพักหรือถังตกตะกอนก่อน พอเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยปล่อยน้ำจากบ่อหลักเข้ามาในถังพักอีกครั้งหนึ่ง สักครู่เดียวครับผมเปลี่ยนน้ำเดี๋ยว จะถ่ายต่อให้ชมครับ
กลับมาแล้วครับตอนนี้เรา เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้ว นี่ถ่ายน้ำไม่ใช่เปลี่ยนนะถ่ายน้ำเสร็จแล้วนะฮะนี่ในถัง90ลิตรถ่ายเรียบร้อยเราล้างนะเราเอาน้ำดีมา ไล่ให้เรียบร้อยนะฮะให้หมดขี้ตะกอน ของตะกอนขี้ปลานะฮะนี่ถังใบที่2ก็เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เราจะเติมน้ำในนี้ได้ไหมไม่ เราจะเอาน้ำจากบ่อหลักครับเราจะถ่ายน้ำจากบ่อหลักซึ่งตอนนี้น้ำในบ่อหลักยังไม่ลดนะฮะเราจะเอาน้ำจากบ่อหลักเข้ามา ไว้ในบ่อตกตะกอนครับ เราเปิดเลยครับ นี่ น้ำจากบ่อหลักเข้ามาแล้วครับตอนนี้ น้ำจากบ่อหลักก็คือน้ำที่มี พวกขี้ปงขี้ปลาผสมอยู่ด้วยนะฮะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำจะล้นจากถังพักใบที่1ไปถังพักใบที่2แล้วก็วนไปยังถังพักใบที่3ทีนี้เรามาดูน้ำในบ่อเลี้ยงหลักดีกว่า น้ำในบ่อเลี้ยงหลักก็เริ่มลดลงครับ น้ำในบ่อเลี้ยงหลักก็จะเริ่มลดลงครับอันนี้คืออะไรอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้คือน้ำดี น้ำดีนะฮะน้ำดีที่เรา เอามาเติมในบ่อเลี้ยงหลักเพราะฉะนั้นน้ำดีเราอย่าไปเติมในบ่อตกตะกอนนะ เอามาเติมในบ่อเลี้ยงหลักนี่นะครับ มีคำถามต่อครับว่าเอ๊ะแล้วน้ำที่เอามาเติมเนี่ยเป็นน้ำ ที่ได้กำจัดคลอรีนหรือยังอันนี้ต้องบอกเลยน้ำจากก๊อกเลยครับ เราเติมเพียงแค่ประมาณสัก150 ลิตรเองครับเพราะฉะนั้นปริมาณ คลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาเนี่ยไม่ได้มีผลต่อปลาครับเพราะว่าน้ำในบ่อเลี้ยงหลักเนี่ยมีจำนวนมากกว่า นะเพราะนั้นเราเติมน้ำในบ่อเลี้ยงหลักนะในบ่อตกตะกอนก็น้ำก็จะออกมาจากบ่อเลี้ยงหลักนะครับซึ่งก็เป็นบ่อที่แบบว่า ที่เอาน้ำมาตกตะกอนนะครับแล้วก็น้ำดีเราก็ใส่ลงไปในบ่อเลี้ยงหลักนะครับ สำหรับ คลิปตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะยาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะตัดลงแค่นี้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปก็คือเรื่องของการสุ่มปลานะสุ่มปลาเรื่องของ การ เขาเรียกว่าการ ให้อาหารปลาแล้วก็เรื่องของการทำไบโอฟลอก พลักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูล นะสำหรับคลิป ครบ1เดือนฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนติดตามเรื่องการสุ่มปลาการให้อาหารปลาและก็การเติมไบโอฟลอก ครับสวัสดีครับ